EP 6 เลขวิ่งบนชน 3 สำนัก สรุปวิ่งตัวเดียว งวด 16 พฤศจิกามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 6 ลงช่องในวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายน 2568 สำหรับแนวทางเลขวิ่งบนชน 3 สำนัก สรุปวิ่งตัวเดียว แอดมินเอามาลงแทนชุดหวย 2 เลขเข้าตา บังเอิญ สมหวัง สูตรลับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามารับชมและอัปเดตข้อมูลกันเลยนะคะ มารับชมกันที่ข้อมูลเดิมกันก่อนสำหรับนักเล่นเลขวิ่งจัดหนักหวยซองเลขเข้าตา แอดมินได้ลงไปแล้วใน EP ที่ 4 เอามาใส่ใน EP นี้อีกที เพื่อประกอบการวิเคราะห์นะคะ มาเก็บข้อมูลงวดใหม่ 16 พฤศจิกา งวดนี้หวยซองเลขเข้าตา ให้เลขเด่น 4 เรามารอลุ้นกันนะคะ ตามมาติดๆด้วยแนวทางหวยซองบังเอิญ ผลงานล่าสุดงวด 1 พฤศจิกา ให้เลขเด่น 7 และ 3 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 เลขไม่เข้านะคะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ให้เลขเด่น 7 และ 3 งวดนี้ถ้าเกิดว่าหลุดอีกก็จะไม่นำมาเสนอแล้วนะคะ และก็ตามมาติดๆกับแนวทางหวยซองสมหวังสำหรับเลขเด่นล่าสุดวัน 1 พฤศจิกา ให้เลขเด่น 8 และ 4 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 ให้เข้าเลขเด่น 8 มาที่หลักร้อยและหลักหน่วย และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา ให้เลขเด่น 8 และ 7 เรามาลุ้นกันนะคะ ทีมงานช่องมหาบารมีนำโชค ได้นำเลขเด่นทั้ง 3 แนวทาง มาจับเลขชนให้เป็นเลขเด่นเลขวิ่ง คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ดูสถิติตามภาพได้เลยนะคะ แอดมินขอลงสรุปผลงานตามนี้นะคะ สำหรับในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาไม่มีเลขชน แต่สำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกา จับเลขเด่นชนจาก 2 เลขเข้าตาให้เด่น 4 ซองบังเอิญให้เด่น 7 และ 3 ซองสมหวังให้เด่น 8 และ 7 รวมทั้ง 3 ซองงวดนี้มีเลขชนกันที่เลขเด่น 7 แล้วก็มาเปรียบเทียบกับแนวทางใหม่ มาดูข้อมูลที่นำมาใช้กันก่อนนะคะ ข้อมูลแรกเป็นหวยซองกระเต็น ทีมงานเก็บสถิติมาวิเคราะห์ 6 งวด ดูตามภาพนะคะ ผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 7 และ 4 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ให้ถูกเลขเด่น 7 เข้าที่เลขท้าย 2 ตัวล่าง และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกาให้เลขเด่น 4 และ 8 รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางซอง ฒ.อังคาร ทีมงานเก็บสถิติมาวิเคราะห์ 6 งวด ดูตามภาพนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 3 และ 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ให้ถูกเลขเด่น 9 เข้าที่หลัก 10 บน และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกาให้เลขเด่น 8 และ 6 รอลุ้นกันนะคะ ตามมาด้วยแนวทางซองอาจารย์พัชราพร ทีมงานเก็บสถิติมาวิเคราะห์ 6 งวด ดูตามภาพนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 4 และ 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 ให้ถูกเลขเด่น 7 เข้าที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัว และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 16 พฤศจิกาให้เลขเด่น 5 และ 3 เรามารอลุ้นกันนะคะ ขั้นตอนต่อมา ทีมงานได้จับเลขเด่นชนกันตามนี้เลยค่ะ ในงวด 16 สิงหาให้เลขเด่น 8 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 865 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 63 เข้าเลขเด่น 8 ที่หลักร้อย ในวัน1กันยาให้เลขเด่น 3 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 356 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 31 เข้าเลขเด่น 3 ที่หลักร้อย และเลขเด่น 3 ยังเข้าที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวด้วยนะคะที่ออก 31 ในงวด 16 กันยาให้เลขเด่น 6 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 646 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 58 เข้าเลขเด่น 6 ที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน ในงวด 1 ตุลาได้เลขเด่น 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 978 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 77 เข้าเลขเด่น 9 ที่หลักร้อย ในงวด 16 ตุลาให้เลขเด่น 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 696 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 61 เข้าเลขเด่น 6 ที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน และยังเข้าที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัวที่ออก 61 ด้วยนะคะ ในงวด 1 พฤศจิกาให้เลขเด่น 7 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก 87 เข้าเลขเด่น 7 ที่รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 87 และนี่ก็คือวันใหม่ 16 พฤศจิกา จากการวิเคราะห์ได้เลขเด่นคือเลขเด่น 8 แคปหน้าจอไว้นะคะ และรอลุ้นด้วยกันค่ะ คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ และช่วยกันกดชอบกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass DJ.